รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กำหนดให้นำว่าวที่จะเข้าร่วมการแข่งขันมาจดทะเบียน ให้นายสนามตรวจ จำกัดขนาดของว่าวจุฬาและว่าวปักเป้า ส่วนสายเครื่องและป่านชักให้ทำเครื่องหมายที่เป็นสีแตกต่างกัน ในการนี้ได้โปรดเกล้าให้พระยาอนุชิต ชาญชัย ทองคำ ศรีหอุไร เป็นนายสนาม และให้รับวางเดิมพันของทั้งสองฝ่าย ขณะที่ว่าวกำลังแข่งขัน ในแตรวงของทหารมหาดเล็กมาบรรเลง และโปรดเกล้าพระราชทาน เลี้ยงเครื่องว่างแก่ผู้ที่นำว่าวมาแข่งขัน ในการคิดคะแนนในการแข่งขันว่าวในสมัยนั้น การคิดคะแนนจากการที่ว่าวจุฬาและว่าวปักเป้าต่อสู้กัน จนเกิดอาการเข้าร้าย หมายถึงส่วนใดส่วนหนึ่งของว่าวจุฬาและว่าวปักเป้าหักหรือขาดจากกัน แต่สำหรับว่าวจุฬาแม้มีอาการเข้าร้าย แต่ก็สามารถนำว่าวปักเป้าเข้ามายังแดนของตนเองได้ ก็จะได้รับการพิจารณาให้ได้คะแนนเช่นเดียวกันกับว่าวปักเป้า เพราะถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือด การให้คะแนนลักษณะนี้ได้นำมาใช้เป็นเกณฑ์ในการต่อสู้ระหว่างว่าวจุฬาและว่าวปักเป้า ซึ่งอาจทำให้เกิดการสมยอมกันของว่าวปักเป้าและว่าวจุฬา การแพ้ชนะจะบันทึกอยู่ในใบให้คะแนนของว่าว สมัยรัชกาลที่ห้า ว่าวปักเป้าที่มีชื่อเสียงมาก คือว่าวของพระภิรมย์ภักดี ชม เศรษฐบุตร ซึ่งเป็นบิดาของพระยาภิรมย์ภักดี บุญรอด เศรษฐบุตร การเล่นว่าวที่สนามสวนดุสิตได้ดำเนินไปอย่างสนุกสนาน เพียงสองปีเท่านั้น ก็ต้องล้มเลิกไปอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากรัชกาลที่ห้าไม่ทรงว่างจากพระราชกิจ เมื่อไม่มีการเล่นว่าวที่สนามสวนดุสิต นักเล่นว่าวจึงกลับไปเล่นกันที่ท้องสนามหลวง โดยมีนักเล่นว่าวที่ฝีมือดี ทั้งว่าวจุฬาและว่าวปักเป้ามาชุมนุมเล่นกันอย่างคับคั่ง ในช่วงแรกมีผู้นำว่าวเข้าแข่งขันพร้อมเพรียงกันดี เนื่องจากนักเล่นว่าวที่มีฝีมือดี มักรวมคว้าแต่ว่าวหน้าใหม่ ทำให้ผู้ที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ๆ ค่อยๆหายกันไป คงเหลือแต่นักเล่นว่าวคนเดิมๆ ทำให้การเล่นว่าวกล่อยลงไป จนในที่สุดการเล่นว่าวที่ท้องสนามหลวงก็จำต้องเลิกไป แต่ยังมีผู้ที่เล่นว่าวจำนวนหนึ่งซึ่งเล่นว่าวพนันได้แยกย้ายกันไปเล่นตามสถานที่อื่นๆ เช่น สนามบางซื่อ สนามวัดดอน สนามตำบลบ้านทวาย สนามวัดหงส์รัตนาราม จังหวัดธนบุรี สนามต่างๆ เหล่านี้มักมีผู้ที่หัดเล่นใหม่อยู่ด้วยทุกสนาม จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ มีพระราชกระแสรับสั่ง ห้ามเล่นว่าวพนันชิงถ้วยทอง อันเป็นถ้วยพระราชทาน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หลวงเจน สถดรัตน์ จันทร์ ภูมิจิตร เริ่มนัดเล่นว่าวพนันขนาดเล็ก โดยใช้ว่าวจุฬาที่มีอกยาวเพียงสามศอกคืบ สนามที่ใช้เล่น ทุ่งศาลาแดง ซึ่งเป็นทุ่งที่กว้างใหญ่ และอยู่ไม่ไกลจากชุมชนมากนัก ถ้าว่าวตกก็สามารถตามเก็บได้สะดวก เพราะไม่มีบ้านเรือนหนาแน่น จึงมีผู้นิยมนำว่าวไปเล่น หรือไปชมจำนวนมาก แม้กระทั่งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เช่น พระยาประชากร กิจวิจารณ์ โอ อมาตยกุล พระยาประชุมพลขัน ขัน ศรียาภัย นำว่าวจุฬามาเล่นเดิมพันกับว่าวปักเป้า โดยขอให้พระยาภิรมย์ภักดี พระอรสุมพราภิบาล ซึ่งเป็นผู้ชักว่าวปักเป้าฝีมือดี นำว่าวปักเป้าไปล่อ และพนันกันอย่างสนุกสนาน ผู้ที่เล่นว่าวฝีมือดีจำนวนมาก จึงไปเล่นกันที่ทุ่งศาลาแดง ต่อมาสนามแห่งนี้ได้เลิกเล่นว่าวขนาดเล็ก เปลี่ยนเป็นว่าวจุฬาขนาดใหญ่ สี่ศอกเศษ และคงเล่นว่าวขนาดใหญ่กันเรื่อยมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ที่สนามทุ่งศาลาแดง ต้องหยุดเล่นว่าวไประยะหนึ่ง เนื่องจากพระยาประชากรกิจวิจารณ์ และพระยาประชุมพลขัน ติดราชการไม่สามารถมาชักว่าวด้วยตนเองเหมือนเช่นเคยได้ จึงทำให้ว่าวที่ต้องเข้าร่วมการแข่งขันมีจำนวนน้อยลง ต่อมานักเล่นว่าวฝีมือดี เช่น พระอรสุมพราภิบาล และอาจารย์แดง ก็ไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน จึงทำให้การแข่งขันว่าวที่สนามทุ่งศาลาแดงได้รับความนิยมลดลงไปเรื่อยๆ จนต้องล้มเลิกไปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ในปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นักเล่นว่าวพนัน ขอให้พระยาภิรมย์ภักดีจัดการแข่งขันว่าว และเป็นนายสนาม พระยาภิรมย์ภักดีจึงวางข้อบังคับการแข่งขันว่าวขึ้นใหม่ โดยเรียกชื่อว่า ระเบียบการและกติกาว่าวแข่งขัน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกำหนดหน้าที่ของนายสนาม และข้อห้ามทั้งฝ่ายว่าวจุฬาและว่าวปักเป้า ตลอดจนระเบียบการนับคะแนน แต้มแข่งขัน และระเบียบอื่นๆ อีกหลายอย่าง การแข่งขันว่าวในปีนั้น มีการจัดที่ท้องสนามหลวง มีผู้นำว่าวไปลงชื่อแข่งขันจำนวนมาก จนนายสนามไม่สามารถจัดให้เล่นพร้อมกันได้ ต้องแบ่งเวรผลัดเปลี่ยนกันเล่นในแต่ละวัน วันอาทิตย์ที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันกาชาด สมเด็จพระมาตุฉา เจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี องค์สภานายิกาแห่งสภากาชาดสยาม เสด็จมาประทานรางวัล แก่เจ้าของว่าวภาคที่ชนะการประกวด ภายในงาน นายสนามได้จัดให้ประลองฝีมือกัน ระหว่างว่าวจุฬาและว่าวปักเป้า ผู้ที่ชักว่าวทั้งสองฝ่าย มีฝีมือยอดเยี่ยม ฝ่ายว่าวจุฬามีสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ายุคนที่คำพร กรมหลวงรบบุรี ราเมศ เป็นผู้ทรงชักเอง ฝ่ายว่าวปักเป้า ได้แสดงความสามารถ คว้าและล่อหลอก เป็นที่สนุกสนาน ครึกครื้นของผู้มาชมเป็นอย่างมาก ในงานนี้เก็บเงินรายได้ บำรุงสภากาชาดสยาม เป็นจำนวนกว่า ห้าพัน บาท โดยมีพระยาภิรมย์ภักดี เป็นนายสนามครั้งแรก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เห็นว่ากีฬาว่าวเป็นกีฬากลางแจ้งของไทยมาแต่โบราณ ควรส่งเสริมให้ดำรงอยู่สืบไป ดังนั้น ปลายพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า โปรดเกล้าส่งว่าวจุฬาที่มีเครื่องหมายลูกศรสีเขียว สามดอก ติดที่อกว่าว ซึ่งนักเล่นว่าวเรียกเครื่องหมายนี้ว่า สามศร เข้าร่วมการแข่งขันด้วย นอกจากนี้ยังมีว่าวจุฬาสายสำคัญของสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอเจ้าฟ้ายุคนที่คำพรกรมหลวงลพบุรีราเมศติดเครื่องหมายดาวทองเข้าแข่งขันอีกสายหนึ่งทำให้สนุกสนานคลึกครื้นกว่าทุกปีโดยมีข้าราชการพ่อค้าและประชาชนเข้าชมการแข่งขันว่าวกันจนอย่างหนาแน่นดังนั้นท้องสนามหลวงจึงคลาคล่ำไปด้วยประชาชนทุกเพศทุกวัยการแข่งขันครั้งนั้นได้ดำเนินมาด้วยความคลึกครื้นจนเสร็จสิ้นรอบแรกในวันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ต่อมาในวันที่ หก เมษายน ปีเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีและสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษามาตุฉาเจ้าประทับณประรำพิธีท้องสนามหลวงทอดพระเนตรการแข่งขันว่าวและโปรดเกล้าพระราชทานรางวัลให้แก่ผู้ที่ชนะการแข่งขันพระยาภิรมย์ภักดีซึ่งเป็นนายสนามได้คัดผู้เข้าแข่งขันทั้งว่าวจุฬาและว่าวปักเป้าที่อยู่ในเกณฑ์ฝีมือดีและได้รับพระราชทานรางวัลในวันนั้นมาแข่งขันกันใหม่อีกครั้งเพื่อชิงถ้วยรางวัลที่สมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานเป็นกรณีพิเศษ
สิ่งที่กาลเวลาได้นำพาผ่านไป นั้นเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งๆ และมันยังคงหมุนไปพร้อมๆกับทิ้งร่องรอย แห่งวิถีกรุงเก่า อันน่าหลงใหล ไว้ให้แก่คนรุ่นหลังได้นึกถึง และเสาะหาความหมาย ความเป็นมากันรุ่นต่อรุ่น พบกับกรุงเทพมหานคร เมืองแห่งวิถีกรุงเก่าไม่รู้จบ ได้ที่ตามรอยวิถีกรุง
เรื่องราวและสถานที่ต่างๆของกรุงเทพมหานคร ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ทั้งสิ้นครับ ทั้งนี้อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้ นั่นก็คือการได้ระลึกนึกถึงบรรพบุรุษของไทยเราที่ได้สร้างคุณงามความดีไว้ให้กับคนรุ่นหลังอย่างเราๆครับ สัปดาห์หน้ารายการตามรอยวิถีกรุงจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถานที่ใด ย่านไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับพบกับรายการตามรอยวิถีกรุงได้ทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ตามรอยวิถีกรุง